ครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะวันนี้ครับพาน้องคำแพงครับ
ว้าวว้าวแล้ว มักหลาย
มาซื้อเต่าครับนี่ครับ
คำแพงก็มัก
นั่นเห็นบ่
ซื้อเต่าก่อน
มาซื้อเต่าไปปล่อยครับผมเนาะ
นั่น
คลิปนี้ครับผมเนาะจะลง
คอกก็ไปเดินบอกเป็นคอก
ของ
อันนั้นเก้าแล้วค่ะ
เลขของป้านีให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเลขป้านีคุณเทแล้วครับผม
เก้าโตแล้วค่ะ
เลขหกตัวครับ
จ้า
เข้าทั้งบนทั้งล่างครับห้าเจ็ดกับแปดห้าครับ
เพื่อนอันนั่นละแม่อันนั้นมันครบเก้า
เอานี่แหละแม่พ่อแล้วแม่
ครบแล้วจ้า
เอาเก้าตัวครับผม
เก้าโต
เขามีเคสเข้าใจอยู่ว่า
เก้าตัว
เคสของเจ้าของ
คำแพงวันนี้วันเกิดคำแพงครับ
วันนี้วันเกิดคำแพง
อืมรออยู่ล่ะ จักปีแล้ว
สองขวบครับสองขวบ
ขวบสองขวบสองปี
เนี่ยอันนี้ก็ทำกันด้วยเนี่ย
ซ้ำกันบ่อ่า
สองปีนี่เนี่ย
สวัสดีจ้าแล้ว
ครับ
อ่า
สอง
สวัสดีจ้า
สองปี
ขวบ
เพื่อนนะ
ด้วยเนี่ย
ครับ
เอ
ไม่ได้ใส่รองเท้าให้
อ
นี่ครับ
เลยลงรถ
ซื้อเต่า
<coughs> นาวินก็สองปี
เก้าตัวครับผมเนาะ
ข้าวตรงหวาน
ไปปล่อยครับผม ที่วัดใหม่บ้านตาลครับผมเนาะ นี่ครับ ลงคลิปนี้จะลงของเลขปณีให้ เอฟ ซี ทางช่องด้วยครับผมเนาะ เราจะลงบรรยากาศปล่อยเต่าปล่อยป่าให้ เอฟ ซี ทางช่องเบิ่งครับผม
ปลากระเบื้องนี่ครับ
นี่ครับ
ไอ้ช้างเห็นไหมน่ะมาช้าง
มากันมาแม่
มาดูปะ
ช้าง
ครับ
พ่อถือ
วันนี้วันเกิดคำ
ไปไป
วันนี้วัน
แพง
ไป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 
เกิดคำแพงค่ะขอให้คำแพง
ยายรอแล้วยายรอแล้วยายรอแล้ว
ไปครับผม หาซื้อปลาต่อครับผมเนาะในเตาแล้วครับ อยู่ที่ตลาดสดอำเภอสว่างแดนดินครับ ครับผมเนาะพาคำแพงครับวันนี้มาปล่อยปลา ที่ วัด ใหม่บ้านตาลครับนี่ครับ พระบรม
สวัสดีจ้าพ่อด้วย
พระบรมธาตุเจดีย์ศรีมงคลครับวัดใหม่บ้านตาลครับผมเนาะนี่ครับ ไปซื้อปลามากครับผมปลาเก้าตัวเต่าเก้าตัวครับที่ตลาดสดอำเภอสว่างแดนดินครับผม พา เอฟ ซี ทางช่องมาปล่อยป่าปล่อยเต่าก่อนครับผมเนาะ ค่อยไปเขียนเลขของปานี่ให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผม อยู่ที่วัดใหม่บ้านตาลครับ พระบรมธาตุเจดีย์ศรีมงคลครับนี่ครับ คนกับมาหลายครับผมเนาะเพราะว่ามื้อนี้ครับผม วันอาทิตย์ครับ คนมาเยอะมากตอนนี้ครับ นี่ครับผม เดี๋ยวไปปล่อยปลาแล้วจะไม่เขียนตัวเลขของปานี่ให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ ผมเนาะพาน้องคำแพงมาปล่อยเตาปล่อยปลาครับผม
คำแพงสาธุเร็ว
ซื้อมาจากที่ตลาดสด
สาธุจ้าเร็ว อ่ะ
อำเภอสว่างแดนดินครับผมวันนี้วันเกิดน้องคำแพงครับ
คำแพงสาธุด้วย สาธุสาธุสาธ
อายุสองขวบเต็มพอุดีครับผมสิบเจ็ดธันวาคมสองห้าหกหกครับ
วันนี้คำแพง ครบรอบสองปี คำแพงจะมาปล่อยเต่าและก็ปล่อยปลาเนาะเพื่อให้คำแพงมีสุขภาพแข็งแรงเป็นเด็กด
นี่ครับคำแพงใส่แว่นีตาด้วยเก่งมากเลยลูก
ของพ่อของแม่เป็นเด็กดีของทุกคนนะคะลูกนะ ให้อายุ คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองเนาะลูกเนาะนี่ใครปล่อยเต่าก่อน
ปล่อยเต่าปล่อยปลาแล้วจะพา เอฟซีทางช่องไปเขียนตัวเลขของปานี่ให้
หาหนึ่งต่อ
เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ
คำแพงจับไหม
ไม่จับดอกลูกกลัววางไว้นั่นแหละเออหนึ่งตัว
ไปลูก หนึ่งตัวแล้วสองตัว
สองตัว
นั่นไปแล้วคำแพงเร็วมาสันหูหนัก
ไปแล้วสามตัวแล้ว
สี่ตัว
สี่ตัว
ไปแล้วมันเร็วมากเลยห้าตัว
ห้าตัว
หกตัว
หกตัว
<laughs> เจ็ดตัวเอ้าไปใส่ตัวหนึ่งโอ้แม่นแล้ว
เจ็ดตัว แปดตัว
แปดตัว
เก้าตัวไง
เก้าตัวอุ้ยหนามันเร็วเด้อคุณน่ะข่าวว่าสัน
ไปแล้วไปแล้วครับ นี่ครับ
เออจริง
เต่าน้อยครับผมเนาะ
เก่งมากเลย โอ้ไปหาพ่ออันนั้น
นี่ครับ มาหาพอแล้วตัวนี้ไปแล้วลงน้ำเดี๋ยวปะแล้ว ลงน้ำลงน้ำลงน้ำ
นี่ปล่อยปลาดุกเก้าตัวด้วยนะ
นี่ครับ ปล่อยปลาเก้าตัวครับ
เอาเอาเอาตัวเลขเป็นมงคลอ้าวไปหาพ่ออีกแล้วมาลงน้ำยายายาเขาเขาจะไปทางไหนนั่นเห็นปะ
มาหาพ่อตัวนี้นะ ปล่อยเลยนั่นแหละเออ
โอ้ห่าวเด้อเต่าเนาะคำแพงนี่
แมน
อ่ะ
คำแพงคนสวย
หนึ่ง เอ้า
ปล่อยไปเลยลูก
ห้าตัวโอ้ยเอาไปเลยลูก
ปล่อยไปแล้วนี่ครับ
ดูสิน่ะ
ปลาดุกก็เก้าตัวครับผม
ดูเก้าตัวไปแล้
ไปแล้วครับไปแล้ว
ว อ้าวรักษาชีวิตให้อยู่ เย็นเป็นสุขเนาะ ให้คำแพงเป็นเด็กดีนะคะสาธุและสาธุสาธุ
เคลียร์เคลียร์มันไปหน่อยสิ ไม่ไปเลยเอาเอาเอา
เว้ย เอ้ย
เอาเอานี่ครับผม
<laughs> ไปไปลูก ไปได้แล้วมา ไปแล้ว
ไปเลยนะ
ได้แล้ว
นี่ครับ
ไปแล้วไปแล้ว
ที่วัดใหม่บ้านตาลครับผมเนาะ
ไปเลยลูก
วัดใหม่บ้านตาลครับ
พูด ไปเลยไปเลยไปเลยมาอยู่ที่ใหม่แล้วไม่มีใครมาจับไปกินแล้ว
นี่ครับเอา ต่อไปครับผมเนาะจะเขียนตัวเลขของป้านี่ให้เอฟ
ไปแล้ว บ๊ายบายบ๊ายบายไหม
ซี ทางช่องครับผม
จุจ้าด้วย
กันนี่ครับผมเนาะหลังจากที่ผมพาน้องคำแพงมาปล่อยป่าปล่อยเต่าแล้วครับผม จะมาเขียนตัวเลขของป้านี่ให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผม งวดที่แล้วป้านีให้มาครับ เจ็ดแปด ศูนย์หนึ่งสี่ห้าครับผมเนาะ งวดนี้ได้แล้วครับผม เอฟ ซี ทางช่องถามมาเยอะมากครับผมเนาะ สูตรของป้านีครับ เข้าที่ ห้าเจ็ดบนแล้วก็แปดห้าล่างครับเข้าทั้งบนทั้งล่างครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างครับ เลขออกครับเลขออก เลขออก เจ็ดห้าเจ็ดครับ ล่าง แปดห้าครับ นี่ครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างครับผมเนาะ เพราะว่า เอฟ ซี ทั้งช่องคอมเมนต์มาเยอะมากครับผม ให้ผมลงให้หน่อยครับผมเนาะ นี่ครับ รีบลงก่อนหมูเลยครับผมของป้านีครับ สูตรหกตัวครับผม เดี๋ยวเขียนตัวเลขให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผม ของป้านีครับของป้านี ของป้านี สูตรหกตัวครับ ของป้านีครับ งวดนี้ได้ ศูนย์ หนึ่งครับ ศูนย์หนึ่งครับ สี่ ห้าครับ เจ็ด แปดครับ งวดนี้ได้ตัวเก้าครับผมเนาะ งวดนี้ ได้ตัวเดิมครับเพราะว่าเลขออกงวดก่อนก็ศูนย์เก้าเจ็ดงวดนี้ก็ เจ็ดห้าเจ็ดครับผมเนาะนี่ครับเพราะว่าเจ็ดอยู่หลักหน่วยบนครับ นี่ครับเลขออกเจ็ดห้าเจ็ดล่างแปดห้าครับ งวดนี้ได้ ศูนย์หนึ่ง สี่ห้าเจ็ดแปดครับตัวเดิมครับผมเนาะ ของป้านี่ครับผมลงวันที่สามสิบครับ ทับสิบ สองทับ หก หกครับ นี่ครับ ของป้านีครับแคปหน้าจอเด้อ เอฟ ที่ทางช่องครับผมเนาะ เพราะ เอฟ ที่ทางช่องถามมาเยอะมากครับผมนี่ครับ แคปหน้าจอนะครับเห็นไหมครับ โอเคครับผมเนาะ แล้ว ของ แจ้งข่าว เอฟ ที่ทางช่องก่อนครับผมเนาะเดี๋ยว แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ไหนเอ่ยนี่ครับ เลขวิ่งณนครปฐมได้วันที่ ยี่สิบสี่นะครับยี่สิบสี่ครับผมเนาะยี่สิบสี่ธันวาครับผมเพิ่นว่าจะปล่อย เลขวิ่งณนครปฐมครับผมนี่ครับเพิ่นแจ้งข่าวมาครับผมเนาะก็เลยแจ้งข่าวต่อครับผม นี่ครับผม งวดที่แล้ววิ่งแปดครับ แล้วก็ เพิ่นถูกวิ่งแปดครับผมเนาะ ถูกวิ่งแปดแล้วก็ได้แปดห้าด้วยครับได้แปดห้าด้วยครับ ให้ดูก่อนไหนได้แปดห้าด้วยนะครับ นี่ครับ ถ้าใครรอชุดนี้ครับ รอ วันเลขออกนะครับตอนเช้าครับผมเนาะจะลงให้ เอฟ ที่ทางช่องครับผมนี่ครับผม ถ้าใครอยากได้ชุดนี้ครับผมเนาะรอวันเลขออกตอนเช้าครับวันที่สามสิบธันวาครับ แจ้งข่าวครับผมเนาะเพราะว่า เพิ่นแจ้งข่าวแม่ครับผมวันที่ยี่สิบสี่เด้อครับผมเพิ่นมาครับผมเนาะ เจ้าของเลขวิ่งณนครปฐมครับ เพราะว่าเพิ่นจะปล่อยตรงกับวันเกิดของผมครับผมวันเกิดของผมวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมสองห้าหกหกนะครับ วันคล้ายวันเกิดครับผมเนาะผมอายุ ผมเกิดสองห้าสองสี่ครับผมเกิดสองห้าสองสี่ครับ ยี่สิบสี่ธันวาคมสองห้าหกหกครับผมวันเกิดผมครับผมเนาะ นี่ครับ แคปหน้าจอเลขปะนี่ครับผม กระสุดท่านี่กับขออวยพรให้ เอฟ ที่ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองครับผมคลิปนี้กาสวัสดีครับเจอคลิปหน้าครับผมเนาะ